สวัสดีค่ะ เพจอาหารเสริมสุขภาพนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดื่มไฟเบอร์กันนะคะ ไฟเบอร์จะหน้าตาเป็นแบบนี้กล่องเขาแบบนี้นะคะ ใน1กล่องจะมี15ซองนะคะ ใน1กล่องมี15ซอง แต่เราสามารถมีให้ลูกค้าได้ลองสินค้านะคะ โดยการแบ่ง3ซองใส่ไปในเช็คนี้นะคะ ใส่ไปในเช็คนี้ ให้ลูกค้าลองสินค้าก่อน3วัน เดี๋ยววันนี้เรามาดื่มไฟเบอร์กันค่ะ ขั้นตอนนะคะ ถ้าอยากให้ได้ผลดีที่สุดก็คือลดหน้าท้องได้ด้วยนะคะ ดื่มก่อนอาหาร ดื่มก่อนอาหารเย็นนะคะ ใส่น้ำครึ่งแก้ว ใส่น้ำครึ่งแก้ว ตามด้วยไฟเบอร์1ซองนะคะ ดีท็อกลำไส้ค่ะ สรรพคุณของเขาก็คือสามารถขับล้างสารพิษในลำไส้นะคะ เดี๋ยวเรามาดื่มไฟเบอร์กัน ช่วงแรกนะคะ อยากแนะนำ3ซองนี่คือทดลอง ให้ลูกค้าลองสินค้าก่อน เช็คเข้ากันเสร็จแล้ว ดื่มหมดแก้วทันที ถ้าเราช้าจะอืดนะคะ รสชาติดี เป็นธรรมชาติทั้งหมดนะคะ แต่ถ้าเราไม่ชอบรสชาตินี้ เราสามารถผสมน้ำผลไม้อะไรก็ได้นะคะ ก่อนอาหารเย็นวันละ1ซอง แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าอีก1แก้ว อันนี้จำเป็นนะคะ จำเป็นต้องตามด้วยน้ำเปล่าอีก1แก้วเพื่อไล่ที่เราแก้วแรกลงไปในลำไส้ เขย่านิดนึงเพราะมันจะมีติดอยู่ที่ฝาด้วยนะคะ แก้วที่2ที่ตามนี่เราสามารถผสมคลอโรฟิลได้นะคะ คลอโรฟิลนี่คือขับล้างสารพิษในเลือด ไขมันในเลือด น้ำตาลในเลือดค่ะ คลอโรฟิลนี้ลองนะคะ3เดือน เห็นผลชัดเจนเลยค่ะ จริงๆแล้วเราจะมีถ้วยตวงให้ แต่ดิฉันดื่มเองไม่ต้องตวงก็ได้ เข้มข้นไม่มีผลเสียนะคะ จะเสียนิดเดียวตรงที่เปลืองเท่านั้นเอง เข้มข้นดีค่ะ1ขวดนี้สามารถดื่มได้เป็นเดือนนะคะ คลอโรฟิล ผสม ดื่มแทนน้ำได้เลย ตามด้วย คลอโรฟิล1แก้ว แก้วนี้คือตาม ไฟเบอร์เขาจะทำงาน 8-12 ชั่วโมง แก้วนี้เราไม่ต้องรีบก็ได้ ค่อยๆจิบไป แต่ต้องให้หมดแก้วนะคะ สนใจ ทักมานะคะ สินค้าเราสามารถทดลองได้ ทดลองดื่ม ทดลองใช้สินค้าก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าดื่มก่อนอาหารเย็นเนี่ย จะทำให้เราทานอาหารเย็นได้น้อย ตัวนี้จะช่วย ลดความอ้วนได้ด้วย ลดหน้าท้องนะคะ ไฟเบอร์นี่สามารถดื่มต่อเนื่องนะคะ ดื่มต่อเนื่อง 45 วัน ช่วงแรกนะคะ ที่เราดื่มไฟเบอร์ แนะนำเป็นคอร์ส ขับล้างสารพิษนะคะ ต่อเนื่อง 15 วัน ก็คือใน 1 กล่องมี 15 วัน มีใน 1 กล่องจะมี 15 ซอง ก็ 3 กล่อง ไฟเบอร์ 3 กล่องนะคะ เป็นคอร์ส ดูแลลำไส้เลยนะคะ ลำไส้สะอาด เรามี โบรชัวร์ให้นะคะ แต่ถ้าเรายังไม่ลองไม่กล้าลองเป็นกล่อง เราสามารถลอง 3 ซองก่อนได้ 3 ซองก่อนได้ 3 ซอง 260 ค่ะ แล้วก็ พร้อมแก้วเช็คด้วยนะคะ สำหรับให้ทดลองสินค้าก่อน 3 วันค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ พบกันใหม่นะคะ ในเพจอาหารเสริมเพื่อสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ